ถามว่างานสัก ยากตรงไหน ยากทุกตรง ละเอียดทุกจุด ถ้าอยากได้งานที่ คมชัดสวยละเอียด ทุกอย่างยากทุกจุด ใจละใจละเอียดใจเย็นพิถีพิถัน บ่ายมานี่ มาเติม เติมหมึก เติมอักขระ นี่คมชัดแจ๋วทุกจุด ถึงว่านะ หมึกนี่ต้องเอาหมึกอย่างดีขวดสามร้อยกว่าบาทอันนี้ยังยังกลางๆเด้คันยังถูกนะเป็นพัน ดีที่สุดเป็นพันกว่า สองเนี่ย คือว่าตัว น้ำมันนี่ต้องได้นี่ น้ำมันสำหรับทานี่เพราะว่าน้ำมันเป็นตัวสำคัญทำให้หมึกมันติด บัดนี้เข็ม เข็มเนี่ยมันมีอันนี้แบบราคาถูกก็ ตอบว่าบ่ค่อยดีปานใดดอก อยากให้ดีนะของไพโซดอนนั่น ที่ราคาเล่ม เล่มหนึ่งเล่มละเกือบร้อยพุ่นละเล่มเป็นร้อยพุ่นละอันนี้ อันนี้นี่อย่างถูกนี่ตก อ่ายี่สิบบาท เอดีของไพโซดอนห้าสิบบาทหรือร้อยหนึ่งนั่นแหละ การลงทุนมันเลยแพงนะครับ เข็มสักก็ใส่แบบนี้มันสิง่ายกว่าเพราะมันสมัยใหม่แล้วก็สิใส่เข็มแทงนั่น เออลำบาก บัดนี้ผลงานในการสักนี่เราต้องเขียน พอเขียนอักขระนะเขียนเสร็จเราก็ ใส่น้ำมันทา พอทาเสร็จแล้วเราก็ลง การลงนี่ ยากครับเราต้องเอียงมือ ทิ่มเข้าไปเพื่อให้ให้ไอ้ไอ้หมึกเนี่ยมันเข้าไป เข้าไปแทน ในหนัง แทงตรงบ่ได้เด้อเรียบร้อยครับเลือดกระจายเจ็บปวด บัดนี้ก็ถึงบอกว่างานสักเป็นงานละเอียดไหนจะเครื่องมือจะราคาแพง บ่ว่าสิหมึกบ่ว่าสิยาบ่ว่าสิเข็ม นะอันนี้ต้องมีแอลกอฮอล์ไว้ล้างเข็มเสร็จงานนี่เข็มนี่ต้องล้าง ถึงบอกว่านี่นี่นี่แขนซ้ำนี่ประเมินได้เลยนี่ บ่แม่นมาขอกันสักเล่นๆนะครับ ประเมินได้เลยครับไม่ต่ำกว่า สามพัน ครับนี่ไผสิมาสักนำ อักขระไม่ต่ำกว่า สามพัน ครับ สามพัน ห้าพัน เก้าพัน ครับ ไม่ได้สักอันนี้ขั้นต่ำเด้ ขั้นต่ำอาจารย์ที่เก็บสักอักขระนี่ สามพัน ขั้นต่ำ คันน้อยๆร้อยสองร้อยไปไล่ไปเลยบ่ต้องมามันสักยาก เอ่อนอกจากสักยากแล้วคู่ก็ อ่ารวมค่าคู่แหละครับขั้นต้นน่ะ สามพัน แล้วก็ความยากง่ายสิเบิ่งว่างานน่ะหลายบ่หลายถ้าจำนวนหลาย ก็สิราคาแพงขึ้นไปอีกอีกอย่างถ้าผู้ใดอยากจะสักพวก อ่าเสือ พวกฤาษีหน้าฤาษีหน้าเสือ หรือจะเป็นมังกรหรือพญานาคหรือ รูปสัตว์ต่างๆก็ตีราคาไปต่างหากเลย สรุปแล้วงานสักนี่บ่แม่นราคาถูกครับ หลักหมื่นครับหลักหมื่นนะครับ อันนี้สักครูนี่คือแพงที่สุด นะครับ เดี๋ยวนี้งานสักนะครับ มัน tattoo color ไปสักใส่ก็ได้สวยงาม แต่ว่าสักมาแล้วก็ <laughs> ซ้ำสวยงามซื่อๆมันบ่มีพลังบ่มีครูบ่มีอำนาจนะ อันนี้ฝากให้คิดให้เบิ่งกันเด้อซ้ำนี่ละปู่มาบอกแล้วไปแล้วล่ะ